แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
Good morning, ladies and gentlemen. I'm เจริญรัตน์บุตรน้อย I'm studying in ประถม 3/3.
I'm ฮงปราณีศรีจุนหาด I'm studying in ประถม 4/3.
Today we are going to present our school, which is Anuban Nongwuasow School. It is located at 112 Udon Nong Bua Lamphu Road, Nong Bua Saw District, Udon Thani Province. It is currently managed by our beloved school directors, Mrs. Paripa Phusangat, together with the Deputy Directors, Mr. Suksan Yathasan and Mrs. Pimpakan Inphuwong.
Our school is comprised of 1,022 students, including the kindergarten 1 to 3, ประถมศึกษา 1 to 6, and มัธยมศึกษา 1 to 3, and we have 56 smart teachers. Anuban Nongwuasow School is a very child-friendly school that take good care of students. We are not only impressive in our beloved school, but also happy to belong in this school. We are so proud of being Anuban Nongwuasow students.
On behalf of Anuban Nongwuasow School, I'm Pimpakan Inphuwong, the Deputy Director. As all know, English is very important and international language, so we has been created the Speak model for improving communicative English of our students.
จากนโยบายสู่การปฏิบัติ Let's Speak Model คือรูปแบบการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารของนักเรียน โรงเรียนอนุบาลหนองวัวซอ ให้สามารถสนทนาโต้ตอบภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามทฤษฎีการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร CLT โดยใช้ Let's Speak Model มีขั้นตอนการดำเนินงานคือ 1. L Learning and Communication Strategies คือกลยุทธ์ในการเรียนและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ โดยศึกษาปัญหาการพูดภาษาอังกฤษของผู้เรียน เมื่อทราบปัญหาแล้ว คณะผู้บริหารและครู ร่วมกันสร้างกลยุทธ์ในการเรียนรู้และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ 2. E Effective Tasks กิจกรรมการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เป็นการจัดกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ภาษาในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีกิจกรรมตามเวลาดังต่อไปนี้ 1. Morning Time กิจกรรมภาคเช้า กำหนดสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษในสถานการณ์ต่างๆ อาทิเช่น กล่าวทักทายครูเวรหน้าโรงเรียนด้วยภาษาอังกฤษ ต่อด้วยสถานการณ์เคารพธงชาติโดยสภานักเรียน
Thai flag and national anthem are Thai symbols
ใช้คำสั่งกิจกรรมหน้าเสาธงด้วย
with to stand attention
ภาษาอังกฤษให้นักเรียนฟัง
to salute the Thai flag with feeling proud of independence
และปฏิบัติตามคำสั่ง
and
เมื่อเข้าชั้นเรียน นักเรียนฝึกใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนเป็นต้น 2. กิจกรรมเที่ยงวัน เป็นการส่งเสริมกิจกรรมห้องสมุดส่งเสริมนิสัยรักการอ่านด้านภาษาอังกฤษ โดยจัดกิจกรรมประจำวันดังนี้ เที่ยงวันอังคาร กิจกรรมครบเครื่องเรื่องภาษา กิจกรรมที่ให้นักเรียนร่วมทำในวันนี้ อาทิเช่น กิจกรรมตอบคำถาม ปริศนาคำทาย Challenger Riddle และเกมต่างๆ เที่ยงวันพุธ กิจกรรมดนตรีแสนสนุก นักเรียนร่วมกิจกรรมร้องเพลง เที่ยงวันพฤหัสบดี กิจกรรม English is Fun นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางภาษาที่สนุกสนาน เช่น Crossword Games Jigsaw Bingo เที่ยงวันศุกร์ กิจกรรม Storytelling นักเรียนร่วมกิจกรรมรับชมนิทาน และตอบคำถามภาษาอังกฤษ 3. Extra English คือการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม มีกิจกรรมการออมคำศัพท์ ฝึกสนทนาตามคู่มือที่กำหนด และทำแบบฝึกหัด 4. After School คือการร่วมประชุมก่อนเลิกเรียน ทำกิจกรรม Passport Point นักเรียนต้องทดสอบคำศัพท์ที่กำหนดก่อนกลับบ้าน ถ้านักเรียนผ่านการทดสอบ ก็จะได้ตราประทับในสมุดคำศัพท์ และสามารถกลับบ้านได้ และตามด้วยกิจกรรมการกล่าวลา Saying Goodbye 3. T Teacher บทบาทของครูผู้สอนในการส่งเสริมทักษะการพูดภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียนมีดังนี้ 1. สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมทักษะการพูดภาษาอังกฤษให้กับผู้เรียน 2. ให้คำปรึกษาและคอยชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 3. กำกับติดตามและประเมินผลผู้เรียน 4. S Sharing Atmosphere โดยใช้กระบวนการ PLC Professional Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้และแบ่งปัน ผู้บริหารและคณะครู รวมตัว ร่วมใจ ร่วมทำ และร่วมเรียนรู้ บนพื้นฐานวัฒนธรรมความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร สู่คุณภาพการจัดการเรียนรู้ที่เน้นความสำเร็จ หรือประสิทธิผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ รางวัลที่ได้รับ เกียรติบัตรผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ได้คะแนนเฉลี่ยพัฒนาการสูงขึ้นมากกว่าร้อยละ 3 ภาษาอังกฤษมีพัฒนาการสูงขึ้นมากกว่าร้อยละ 3